เขาว่ากันว่ามูลซางคิงคือเทพแห่งทุเรียน
King of ทุเรียน
ใครที่ชอบทุเรียนแฟนคลับทุเรียนต้องลองกินมูลซางคิงนั่นหมายความว่ารสชาตินี่แบบว่าอื้อหือ อืม ไม่ได้กินมาปีนึงอะ
เป็นไง
สะใจ ถ้าจะตัดทุเรียนเนี่ยถ้าตัดก่อนวันที่ยี่สิบห้าเมษายนนะถ้าเป็นหมอนทองนะ
อ่า อ่า
จำเป็นจะต้องไปขอผู้ใหญ่บ้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นทุเรียนอ่อนอันนี้เขาซีเรียสกันใช่ไหม
ทุเรียนอ่อนทำลายชาติหมายว่าถ้าชาวสวนเนี่ยตัดทุเรียนอ่อนไปขายเนี่ยก็คือเท่ากับว่าตัดอาชีพตัดอนาคตตัวเอง
ครับถ้าไม่ได้รู้จักกับสวนทุเรียนเนี่ยเขาจะไม่ผูกทุเรียนไว้ไหม
ไม่รอให้สุกคาต้น
ใช่
ก็คือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เขาเขาก็ตัดแล้ว
ตัดแล้ว โอเค
ใช่
เพราะว่ายิ่งผูกเอาไว้นานเนี่ยนั่นหมายความว่าความเสี่ยงต่อลมพัดมามันก็จะหาย
แล้วเราจะจะไม่ได้กิน
ค่ะหลายๆอย่างใช่
แล้วเขาส่งไปต่างประเทศไงนั่นหมายความว่าเขาจะให้สุกตรงนั้นอันเนี้ย แขวนจนได้ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแกถ้าเทียบเป็นกิ่งนะ
คือแก
ก็คงเป็นเหมือนสาวสิบแปด
เฮ้ยสดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออแต่ถ้าเป็นเอ่อพวงมณีเหมือนสาวยี่สิบสี่ถ้า
ถ้ามูซาคิงอะ
เป็นเหมือนสาวสามสิบ
โอ้ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่โอเคโอเค
เออ ได้ไหมวะ นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่KongStoryครับผมก้องครับและนี่คือ
แม็กครับผม
เรายังคงตามติดวงการทุเรียนของประเทศไทยนะครับต้องขอบอกขอบคุณสำหรับการติดตามและการ เอฟ เข้ามานะครับเราตามติดเพราะว่าหลายคนอยากรู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงทุเรียนของเราตอนนี้โตแล้วนะครับมูลซางคิงสามารถเจียได้แล้ววันนี้
จะได้กินไหมในวันนี้
จะได้กินวันนี้แต่ว่าพร้อมส่งอีกไม่กี่วัน
บุกถึงสวนที่เออ
ใช่แต่ต้องขอบอกนะครับหลายๆคนที่บอกว่ารอคอยทุเรียนอยู่นะฮะนะพี่แม็กตอนนี้เป็นคนจันทร์แล้วฝนมันตกขนาดไหน
ตกทุกวันครับ
ครับ
เว้นช่วงจังหวัดบ้างเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนแต่ตกทุกวัน
ตกทุกวัน
มีผลต่อการตัดทุเรียน
ใช่นั่นหมายความว่าทุเรียนที่ดีที่สุดเนี่ยเวลาฝนตกอะไรเงี้ยเรามันก็ตัดไม่ได้
ครับ เขาต้องเลื่อนตัดออกไป
ทุเรียนเป็นความซับซ้อนในความอร่อยนะครับนั่นหมายความว่าเนี่ยถ้าไม่รู้จักเจ้าของสวนแบบเรานะครับเขาไม่สามารถที่เอาทุเรียนเนี่ยผูกเอาไว้นานๆได้ทุเรียนจะอร่อยนี่ต้อง
เออ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อยากกินจากต้น
โอ้โห
ถามว่า
ได้
ทำได้ไหมทำให้ผมได้ไหม
ได้ ได้สิครับ
ตัดตัดแล้วกินเลยนะ
แต่ผมกินไม่เยอะนะผมกินนิดเดียวนะ
กินนิดเดียวคุมน้ำหนักเออเออ
เออ อ่าเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วน
เออ
นี่นะวันนี้มาเรียนรู้นะครับทุเรียนคือจตุภาคีก่อนนะหมอนทอง
ทอง
พวงมณี
โอเค
กระดุม
ดม
ก้านยาวแล้วก็ชะนีอันนี้คือจตุภาคีห้าแต่วันนี้แถมอีกอย่างหนึ่งนี่คือ
ชะนีอ่า ห้า
King of ทุเรียนมูลซางคิง
มูลซานคิง
เรียกได้ว่าถ้าเป็นรถเนี่ย ลัมโบกินี่ โอ้โห
ของแรงของเร็วของ
ของแรงของแรงเร็ว
แล้วก็ elite ไหมวันนี้ elite ไหม
อีลิทมากกินก่อนใคร
เออ
ขออย่างเดียว
เออ
กินแล้วอย่าเลอนะ
จะไม่รอดเลยอยู่
ไป เราอยู่กันที่ทุเรียนแลนด์จังหวัดจันทบุรีมาตามติดนะครับออเดอร์ทุเรียนของเราพี่อุ๋ยสวัสดีครับพี่อุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับมารายงานความคืบหน้านะครับใครถ้าผ่านมาแถวแถวจันทบุรี
จันทบุรีครับ
ผมเห็นป้ายทุเรียนอ่อนทำลายชาติคืออะไรพี่อุ๋ย
จริงจังจริงจัง
ทุเรียนอ่อนทำลายชาติเหมือนว่าถ้าชาวสวนเนี่ยตัดทุเรียนอ่อนไปขายเนี่ยก็คือเท่ากับว่าตัดอาชีพตัดอนาคตตัวเอง
ครับต้องขอขอบคุณนะฮะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ออเดอร์มาแล้วครับทุเรียนนะครับมีดแรกของประเทศหมอนทองยังคงต้องรอนะครับรายงานสถานการณ์วันนี้นะครับหมอนทองมูลซางคิงพวงมณีกระดุมนะครับหมอนทองทางแถบนี้เขาบอกไว้ว่าเขาให้ตัดประมาณวันที่
กระดุม
ยี่สิบห้าเมษายนแต่ยังคงรับรองนะครับเดี๋ยวเสาร์นี้ผมมาอีกทีหนึ่งเพราะว่ายังคงผูกไว้ที่ต้นอยู่แต่ที่กินได้และพร้อมจะส่งเสาร์นี้นะครับ
ยี่สิบห้าเมษายน
เสาร์นี้แล้วนะ
มูซางคิง ไหนไหนขอดูมูซังคิงหน่อยเขาว่ากันว่ามูซังคิงคือ
อ่า
เป็น
เทพแห่งทุเรียน
King of ทุเรียน
อ่า
นี่เลยใช่ไหมลักษณะเขาจะกลมๆสวยนะ
ครับ
ลักษณะเขาจะกลมๆนะคะแล้วก็
เพื่อนๆที่สั่งมาแล้วนะครับวันเสาร์นี้จะส่งนะครับเพื่อนๆที่สั่งเข้ามานะครับขอบคุณมากมูซังคิงจะเริ่มส่งเสาร์นี้นะครับแต่ใครที่ยังไม่สั่งดูซะก่อน
โอเค สั่งวันนี้ยังทัน
เนี่ยเดี๋ยวเก็บโชว์เลย
ได้เลย นี่เลยตรงนี้เลย
เดี๋ยวเก็บโชว์เก็บแล้วก็เอาไปจัดการเอาไปบ่มใช่ไหมเอาไปเขาเรียกบ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ่มเสร็จก็เสาร์นี้ส่งได้
ครับ
วันอาทิตย์ถึง
นี่มูซันคิงมูซันคิง
โอ้
นี่เลย
อันนี้จะจะสุก
ให้ความรู้นะครับไอ้คำที่ว่าทุเรียนเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือว่าทุเรียนสุกเนี่ยนั่นหมายความว่าเก็บไว้อันนี้สุกคาปิ้งถูกไหมอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะสุกคาต้นเลยอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยค่ะ
อ๋อ
กล้องแล้วทำไมมูซันคิงมันถึงเป็นเทพของบรรดาพันธุ์ทุเรียนทั้งหลาย
ก็ เขาบอกว่าเป็นชีสฟอร์มธรรมชาติ
รสชาติมันเนื้อสัมผัสมันอะไรอย่างเงี้ย
เข้มข้น อ่ะกินเลยดีกว่า
อ่ะลองลองนะ
นี่นะ
โอ้เอาพิยุทธชิม เป็นไงนี่
พี่อุ๋ยนี่ถือว่า perfect เลยไหมเนื้อนี้
คือพี่บอกจริงๆเลยว่าอันนี้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือคาต้น
อืม
เรียกว่าสุกร้อยเปอร์เซ็นต์
เลยไม่ร่วงค่ะใช่แต่ถ้าที่เราส่งเนี่ยเนื้อจะสวยแล้วก็จะเนียนกว่านี้
ครับ อ่า
ก็คืออันนั้นนะคือการบ่มสุกมูซันคิงต้องบ่มถึงจะอร่อย
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าแล้วแต่คนชอบ
อ่า
ค่ะ
รสชาติ
อืม มันนิ่มคือผมว่าหลายคนก็ชอบแบบนิ่มๆกรอบๆอ่าผมว่ามันมีสามระดับนะ
อ่าแล้วก็กรอบ อ่า แล้วความหวานของมันนะ
อืมไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้ผมว่าหวานตาแตกเลย
ฉ่ำ
อันเนี้ยนิ่มหวานหวานแบบหวานกำลังดีค่ะไม่ได้หวานไปทางขม
อ่า
เออ
ไม่ได้นิ่มไปทางเละ
อ่า
เป็นเนื้อแบบเนื้อละเอียดค่ะ
อ่ารสชาติแตกต่าง
บางคนก็อาจจะชอบแบบนี้
ถ้าใครที่ชอบทุเรียนแฟนคลับทุเรียนต้องลองกินมูซังคิงนั่นหมายความว่ารสชาตินี้แบบว่าอือหือคือเนื้อสัมผัสคือกินแรงที่สุดแล้วกัน
ค่ะ ค่ะจริง
อ่ะมา อันนี้พวงมณีมีดแรกดาบแรกของประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นไม้หนึ่งมีดหนึ่งไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าจะตัดทุเรียนเนี่ย ถ้าตัดก่อนวันที่ ยี่สิบห้าเมษายนนะ
อ่า
ถ้าเป็นหมอนทองนะ
อ่า
จำเป็นจะต้องไปขอผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นทุเรียนอ่อน อันนี้เขาซีเรียสกันใช่ไหม
ที่เมืองจันท์นี่ซีเรียสมาก
ซีเรียสมากค่ะ
ซีเรียสซีเรียส
คุณจ้องก็เห็นป้ายอย่างที่บอกใช่ไหม
เออ
ทุเรียนอ่อนนี่คือทำลายชาติเลย
มันดูแบบว่าร้ายแรงค่ะ แบบจริง
เออ
ๆเสียชื่อจริง
มันจะทำลายคุณภาพของจังหวัดไปเลยใช่ไหม
ๆ ค่ะ
อืม
ถูกต้องค่ะชื่อเสียงของจังหวัดจะเสียหาย
เออมันจะเสียไป
เสน่ห์ของพวงมณีคือ
นี่ไง
เนื้อจะเป็นสีส้มค่ะ
เนื้อจะเป็นสีส้ม
แล้วเนื้อจะเหนียว
ออกส้มอ่า
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้สุกกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ
อันนี้คือคาปิงเลย
เออจะออกส้มๆนะครีมครีมเหมือนชีสอีกเหมือนกันนะสีอะ
อืม ไม่ได้กินมาปีนึงอะ
เป็นไง
สะใจ
พวงมณีรสชาติเป็นไงต่างจากมูซังคิงยังไง
ละมุน
อืมโอเค
เนื้อสัมผัสละเอียด
อ่า
กลิ่นทุเรียนทุเรียน
โอเค
แต่ถ้าแบบต้องการแบบหนักหน่วงนะหนักหน่วงแบบโหดๆนะเออมูซังคิงเลยขออีกเม็ดได้ไหม
รุนแรงก็มูซันคิงเลย อ่า ย่าเอาเลย
นี่นี่นี่เฮ้ยนี่สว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 ยเนี่ยนี่สวยนี่สวยอันนี้สวย
เม็ดสวยนะ
พวงมณีเขาจะพูน่ารักสวยสีสวยค่ะ
นะ ดูดู
พูดเลยนะตอนนี้นะครับมูซังคิงหาไม่ได้มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวที่จะได้ส่งวันเสาร์นี้นะครับ
อืม
เหลือเพียงร้อยลูกเท่านั้นพวงมณีส่งได้วันเสาร์นี้ส่วนหมอนทองนะครับจริงๆต้องได้กินปลายเดือนแต่เราจะตัดเสาร์นี้
ปลายเดือนใช่
ตัดเสา
เสาร์หรืออาทิตย์นี้ต้องดูความนี่ใช่ไหม
อ่า ฝนด้วยเนาะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
และคิดว่าจะส่งได้วันจันทร์ใครที่สั่งเอาไว้ล็อตแรกได้แต่ถ้ากำลังได้เดี๋ยวรอเรามีแค่ไม่กี่ร้อยลูกนะครับ
โอเค โอเคทุเรียนไม่เยอะนะ
จะขึ้นไหมคะ ไข่มันจะขึ้นไหม
หอมมากเลยอ่ะ
ค่ะ
หอมหอมหอม
อันนี้หอมในปากเลย
อืม อืมเพราะมันสุกคาปิงใช่ไหมไอ้คำว่าสุกคาปิงพี่
สุกคาปิงก็คือใน
อธิบายเดี๋ยว
ยังสุกอยู่ที่ต้น ไปเคาะดูแล้วมันจะหลวมๆมันจะยังไม่ร่วงลงมา
ครับ
อย่างเงี้ยเขาเรียกสุกคาปิง
อ่า
ก็คือสุกอยู่ในต้น
อ่า
ตัดมากินได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถามว่าอันเนี้ยเยอะไหม
โอเค
ไม่เยอะ น้อยมาก ที่โอกาสที่เราจะเจอแบบเนี้ย
เพราะว่า
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่ได้รู้จักกับสวนทุเรียนเนี่ยเขาจะไม่ผูกทุเรียนไว้ไม่ไม่ให้ลูกอ่ะ
จะไม่คาปิงใช่
ไม่รอให้สุกคาต้น
ก็คือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เขาเขาก็ตัดแล้ว
ตัดแล้ว โอเค
ใช่
เพราะว่ายิ่งผูกเอาไว้นานเนี่ยนั่นหมายความว่าความเสี่ยงต่อลมพัดมามันก็จะหาย
แล้วเราจะจะไม่ได้กิน
ค่ะหลาย ๆอย่างใช่
แล้วเขาส่งไปต่างประเทศไงนั่นหมายความว่าเขาจะให้สุกตรงนั้นแต่ถ้าอร่อยสุดนี่คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือแก่คาต้น
มันจะแก่คาต้นอ่า
ใช่ค่ะแก่คาต้น อันนี้กระดุมนะคะ
นี่กระดุมกระดุมก็ทรงกลมกว่าพวงมณีอีกนะ
ก็ ใช่ค่ะ
นี่คือพวงมณี
อ่า
อ่าอันนี้คือกระดุมเมื่อกี้ชิมมูซังคิงแล้วชุมกระดุมแล้ว อันนี้พวงมณีเฮ้ยไม่ใช่อันนี้พวงมณีกูชักงงแล้วเนี่ย
นี่นี่พวงมณี
นี่พวงมณี
อ่านี่กระดุม
กินทุกอันวะเนี่ย
มันมันหวานอร่อยมันหวานแล้วมันหอมแต่กลิ่นไม่แรงไง
อืม อ่า
กลิ่นไม่สะใจเหมือนมูซังคิงอ่ะ
โอเค
กลิ่นแรงมาก
มูซังคิงนี่กลิ่นแบบ
กินนำกินนำ
ผมว่าเป็นที่มา
อืม
ของห้ามเอาทุเรียนเข้าโรงแรมอ่ะ
เพราะมูซังคิงนี่แหละ
กูว่าเพราะมูซังคิงนี่แหละ
อาใช่ <laughs>
ถ้าเทียบเป็นกิ่งนะ ก็คงเป็นเหมือนสาวสิบแปด
เฮ้ยสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออแต่ถ้าเป็นเอ่อพวงมณีเหมือนสาวยี่สิบสี่ถ้า
ถ้ามูซังคิงอะ
เป็นเหมือนสาวสามสิบ
โอ้ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่โอเคโอเค
เออ ได้ไหมวะใครที่เป็นแฟนๆ hardcore ของทุเรียนนะครับ
ค่ะ
อืม
พลาดไม่ได้คือมูซังคิงในประเทศนี้มีแค่ไม่กี่ต้นและตอนนี้ที่นี่ตัดได้แล้ว
ค่ะ
ตัดกันเลย
อ่ะใกล้ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเขาหย่อนให้เลย
เอามา
อืม
สดๆจากต้นเลยนะคะ
ทำไมต้องผูกอ่ะทำไมต้องผูกอ่ะ
เดี๋ยวลมพัด
ชึบ
อ่ะ
นี่
พิยุทธรับ เอาดิ
เว้ยนี่
อันนี้อ่า
มานี่มานี่มานี่
ถ้านั่นจะบ่มไว้สักสองวัน น่าจะได้ทานแล้ว
อ๋อทุเรียนมันต้องบ่มนะ
ค่ะสามสิบลูกได้ค่ะ
โอ้ดูดิพวกเรา สวยขนาดไหนอันนี้ไซส์ลงกล่องไหม
ใช่ค่ะ
นี่ปกตินะครับถ้าไม่รู้จักกับเจ้าของสวนนะครับเขาไม่เขาเรียกผูกใช่ไหม
ค่ะ
เขาไม่เก็บไว้ให้เรา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้
ขนาดนี้ค่ะ
นี่แปดสิบห้าแปดสิบแปดสิบห้าเนี่ยแหละ
นี่ แปดแปดสิบแปดสิบห้าเ
ค่ะใช่
โอ้แต่สวยนะ
ดี๋ยวมันลุกสวย King of ทุเรียน
ลูกสวยนะ ทรงเขาก็ต้องประมาณนี้เลยใช่ไหมเนี่ยดูดิ
อ่ะ เออ ดูดิ
อ่าได้ละ
แขวน ไว้บนต้นหนึ่งร้อยสิบวันเพื่อให้แป้งหรือที่เรียกว่าความสุกของมันเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แปด ใช่ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้าไม่รู้จักเจ้าของสวนอ่ะเขาจะตัดประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอเค
เพื่อส่งออกลงต่างประเทศ
อืม อืม
อันเนี้ยแขวนจนได้ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือแก
ซึ่งแก
อ่า
ค่ะ
มันยังไม่สุก
อ่า
ยังไม่สุกแก่แต่ไม่สุก
เดี๋ยวเขาจะไป เขาจะไปบ่มให้เราประมาณวันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
เริ่มทยอยส่ง
สองสามวันก็จะเรียกว่าสุก
ถึงเพื่อนๆถึงเพื่อนๆวันจันทร์สองพัน
ใช่ ค่ะ
นี้ที่ส่งได้วันเสาร์นี้อาทิตย์นี้ก็คือมูนซัน
อืม
มูซังคิง
คิง กับกระดุม
กระดุม
กระดุม
อันนี้การันตีว่าเป็นไม้หนึ่งไหม
หมายหนึ่งค่ะ
ไม้หนึ่ง
หนึ่งมีดแรก
มีดแรก
ค่ะ มีดแรกเลย
อ่ามีดแรก
ค่ะ
โพสต์แรก
ของ ของฤดูกาลนี้
อืม
ค่ะ
เนี่ย
อาจารย์พวงมณี
โอ้โห
สวยจริงว่ะ
เต็มภู
สีสวยค่ะ
เต็มภู
ใส่ให้ใส่ใหม่ด้วย บอกว่าใส่ใหม่
เต็มภูเต็มภูเอาใหม่อะ
ชนชนด้วยชน
เต็มภู
ชนทุเรียนด้วย
อ๋อนี่นี่สายนักชิมเหรอ
อืม
สายชิม
หวานอร่อยมัน
นะครับมีกล้องแล้ว กินแบบ food blogger หน่อย food blogger
เฮ้ยเม็ดนี้อร่อยว่ะ เม็ดนี้แบบ แม่งหวานผู้ดีอ่ะ แล้วมันหอมผู้ดีอ่ะ
คอมเมนต์แบบรายการอาหารนะ
ไม่เคยทำ ขอขอกูกินก่อนได้ไหม ขอกู
เขาก็กินธรรมดาได้ไหม
ขอขอกูตั้งใจกินก่อนเอามาเดี๋ยวดูดให้ดู
มีความสุขมากเลยนะผมไม่เห็นหน้าท่านมีความสุขขนาดนี้เลยนะ
<laughs> แล้วที่กินในสวนเขาเป็นยังไงอ่ะ
ปีนี้ทุเรียนราคาค่อนข้างสูง ปกติเราก็จะทำบุฟเฟ่ต์ค่ะ ปีนี้เราจะยังไม่ได้ทำแล้วทุเรียนเนี่ย
ก็
บุฟเฟ่ทุเรียน
ออกล่าด้วยช้าไปเป็นเดือนเลย
เออนี่ฝนมันตกทุกวันเลย
ค่ะ
ต้องกินเกินลูกแล้วตอน
ยังยังอย่าไปฟังอย่าไปฟัง อืม อืม ช่วงทุเรียนน้ำหนักขึ้นไหมปีก่อนๆเนี่ย
พยายามแบบเหนียมๆไง
ทีละพู
ทีละภูแว่นผมอยู่ไหน
ต้องสวัสดี สามพันสองร้อย คนดูหน่อย
สวัสดีสามพันสองร้อย คนดูครับ ไม่มีแว่นอะมีแว่นไหม
ไม่มีอะสิ
พี่ณัฐนันท์บอกว่าน่าอร่อยมากอร่อยจริงๆครับพี่อร่อยจริงๆ
นี่จะบอกว่าระยะเท่านี้มึงชัดใช่ไหม
มันหวาน
กูก็ชัด พอกันเลย
จิรายุทธส่งต่างจังหวัดไหมส่งครับ
โหอิจฉา
โอ้ยต้องมาอิจฉา โอ้ยขอบคุณนะครับ คุณจิรนันท์
นี่กอหนึ่งไปแล้ว
กอหนึ่งมาแล้ว ขอบคุณพี่อุ๋ยมากๆนะครับ ที่ทำให้เราได้มาที่ทุเรียนแลนด์ในวันนี้นะครับ ขอบคุณสสแม็กมากนะครับ
สรสร
สรฮะสรแม็กมากๆที่มาโอ้ช่วยกันชิมในวันนี้ครับ
สรเออครับผม ดีใจมาก
อ่าบอกหน่อยจันทบุรีไหนๆพี่ก็เป็นคนจันทบุรีแล้วตอนนี้
จันทบุรีมันมีหลายอย่างนะแต่ช่วงนี้เด่นดังสุดก็คือทุเรียนนี่แหละเ
ค่ะ ทุเรียน
ครับอ่า
พราะว่าใครๆก็ต้องมุ่งหน้าสู่จันทบุรี
มุ่งหน้าใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็สวนนี่เรามาบุกถึงสวนเลยนะ
ครับ
ดีใจมากที่เห็นท่านก้องและผมทุกคนได้กินทุเรียนจากถึงสวนเลยสดให่ม่ตัดจากต้น
อา นี่
ค่ะ
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญเรื่องทุเรียนครับ นี่คือไม้หนึ่งไม้หนึ่งมีดหนึ่งมีดแรกของประเทศจริงไหม
จริงค่ะ
อ่า
เพราะว่าช่วงนี้ทุเรียนกำลังเริ่มออกแต่ยังไม่เยอะนะคะ อย่างมูซันคิงเนี่ยก็เนี่ยที่แรกมีดแรก
ครับ
แล้วคุณก้องก็ได้กินเป็นคนแรกๆนะคะ
ครับ
ทีมงานได้กินเป็นคนแรกๆของปีนี้เลย
หอมอร่อยมากต้องขอบอกจริงนะครับ
ค่ะ
ทุเรียนนี่เป็นสิ่งที่แปลกนะ ถ้าใครที่รักทุเรียนจะคงเหมือนกันคือ เวลาได้ทานเนี่ยมันสะใจจริงๆนะครับ แล้วต้องขอบอกว่าทุเรียนที่เรากินอยู่เนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ซับซ้อนมากๆ ถ้าไม่รู้จักเจ้าของสวนจริงๆเนี่ยการที่เขาทำให้สุกคาต้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะยากมากเพราะจะไปต่างประเทศหมด นี่เราได้กินทุเรียนนะครับที่มีความสุขนะครับระดับ แปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ หวังไว้ว่านะครับ ถ้าไม่ได้อยากชิมตอนนี้ก็ชมอันนี้ไป แต่ถ้าใครอยากชิมก็เข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับโฟเซนทุเรียนนะครับ เข้ามาคุยกันได้ และวันนี้เดี๋ยวจะรีบไปเก็บนะครับ และรีบส่งมอบให้ทุกคนได้ทันเวลาได้กินก่อนใครครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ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 
ค่ะ